3 AI ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนให้กับน้องๆ
We Can Do It podcast.
AI ตัวแรกที่อยากจะแนะนำให้กับน้องๆนะครับนั่นก็คือตัว ChatGPT ครับ ChatGPT เนี่ยสามารถยกตัวอย่างอธิบายแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบเป็น step by step ให้กับน้องๆได้ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้เขาอธิบายเรื่องอะไรนะครับ น้องก็แค่โยนคำถามตัวนี้ลงไป เช่น ถ้าน้องอยากจะเข้าใจเรื่องเซตหนูก็ถามเลยว่าเนี่ยเซตเนี่ยช่วยอธิบายเซตทั้งหมดเนี่ยที่ได้เรียนในตอนมัธยมปลายเนี่ยให้หน่อยได้ไหมว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง เรื่องอะไรบ้างที่ต้องโฟกัส เรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจ เขาก็จะสามารถอธิบายให้กับน้องๆได้ว่า แต่ละหัวข้อมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเซตและสูตรที่เกี่ยวข้องเป็นอะไรบ้างนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับใน ChatGPT เนี่ยมันจะมีตัว plug-in ที่น้องสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ เช่นตัว Wolfram หรือว่าตัว GeoGebra ซึ่ง plug-in พวกนี้นะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำความเข้าใจหรือว่าแก้โจทย์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และก็มองเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างตัว GeoGebra นะครับที่มันเป็นตัวเขียนกราฟ เมื่อน้องปลั๊กมันเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันจะสามารถเขียนกราฟออกมาให้น้องได้ด้วยนั่นเองครับ AI ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือตัว Perplexity ครับใครที่กำลังจะทำโครงงานหรือทำงานวิจัยนะครับตัวนี้เหมาะมากๆเลยครับเพราะมันสามารถ research ได้ลึกมากและที่สำคัญเลยนะครับมีการอ้างอิงที่ชัดเจน มี reference ชัดเจน และอัปเดตล่าสุดด้วย นอกจากนี้เนี่ยตัวเขานะครับยังสามารถสรุปไฟล์จาก PDF ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่กำลังจะทำโครงงานหรือทำงานวิจัยนั่นเองครับ และ AI ตัวที่ 3 นะครับนั่นก็คือ Claude ครับ Claude เนี่ยนอกจากภาษาเขาจะสวยงามแล้วนะครับแต่ประสิทธิภาพเขาก็ดีมากๆด้วยเช่นกัน เขาจะเหมาะมากๆเลยครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งตัวนี้นะครับนอกจากจะวิเคราะห์ข้อมูลได้ดีแล้ว การทำ Data Visualize ของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆด้วย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าน้องเนี่ยอยากจะทำ Data Visualize อยากจะนำเสนอข้อมูล อยากจะแสดงข้อมูลออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ น้องสามารถโยนข้อมูลตัวนี้นะครับให้เขาเนี่ยทำ Data Visualize ออกมาได้นั่นเองครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับในยุคนี้เนี่ยนะครับมันมี AI อยู่เยอะแยะมากมายเลยครับเลือกใช้ให้ถูกตัวเลือกใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ และรับรองเลยว่าการเรียนของน้องเนี่ยมันจะง่ายขึ้นและดีมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ